สวัสดีจ้าเพื่อนๆ <coughs> ฝนตกแต่เช้าเลยวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ออกไปข้างนอกไหมเพราะช่วงนี้กินเจอยู่จะออกไปหาอะไรกินแถวแถวแถวในเมืองนะคะ ถ้าได้ออกไปนะ ถ้าได้ออกไปเดี๋ยวจะไปถ่ายทำเทศกาลถือศีลกินผักให้ดูนะคะ วันนี้วันที่3แล้วฝนตกทุกวันเลย นี่ดื่มน้ำผักใส่เทมเป้ เทมเป้ทำมาจากถั่วเหลือง โปรตีนจากพืชจะดีต่อระบบลำไส้เราดีต่อระบบขับถ่ายนะคะ ถ้าเราดื่มได้ทุกวันเนาะ แบบเข้มข้นนะคะ เพราะว่าไม่ได้กรอง ให้มีกากใยไปด้วย ใส่ผักคอสใส่ ใบชะพูแครอทแตงกวากะหล่ำม่วง แล้วก็งาขาวแล้วก็อะไรอีก มะเขือเทศ นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู ฝนตก ออกไปไหนไม่ได้เลย เนี่ยได้ยินเสียงฝนปะ บรรยากาศ ดูท้องฟ้าโอ้ วันนี้จะได้ออกไปไหนไหมเนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็นงานสวนนะคะงานสวน ตรงนี้ก็จะเป็นงาน ทำข้าวส่งโรงพยาบาล แต่ช่วงกินเจนี้ก็หยุดก่อนเพราะว่าเป็นของคาวส่งของคาวแล้วขายไม่ได้ช่วงกินเจเพราะว่าคนเขา กินเกือบ ทุกคนเลย ก็เลยต้องหยุดไว้ชั่วคราวนะคะหยุด9 วัน หลังจากกินเจเสร็จแล้วถึงจะไปส่ง แหละหลังจากกินเจเสร็จแล้วถึงจะไปส่งข้าวเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ก็หยุดพักถือว่าได้หยุดพักร่างกายไปก่อน บรรยากาศ เนาะ น่านอนมาก เนี่ยด้านนี้ก็ยัง ด้านนี้ก็เป็นผักที่เพิ่งลงไว้อยู่ฝั่งด้านโน้น ไม่มีหลังคาเนี่ย ตากแดดตากฝนไปก่อนแล้วกัน ให้ตากแดดตากฝน ไม่รู้ว่า เห็นหรือเปล่าเมื่อกี้อ่ะ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าหรือว่าแหงนขึ้นบนท้องฟ้าก็ไม่รู้ คลิปนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆยามเช้านะคะ ผ้าตากไว้ข้างในเลยฝนตก ฝนตก ฝนตก ซักผ้าช่วงนี้ไม่มีแดดเลย เลยเอามาไว้ข้างในบ้านก่อน คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ